มินแลนด์ Channel
สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Minland Channel นะคะ ก็ในตอนนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะคะ ก็เป็นตอนที่สามร้อยสิบเจ็ดนั่นเองนะคะ ตอนนี้ ฮันเซอร์นะคะก็อยู่ในหนองน้ำแห่งความมืดนั่นเองนะคะ แล้วก็พบกับสหายอีกสองท่านนะคะ ก็เป็นสองคนที่ตีมอนอยู่บนเกาะลึกลับนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะตีได้นั่นเอง ฮันเซนนะคะก็เลยได้ last shot ไปอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกยอด donate จากแฟนคลับทุกท่านเลยนะคะ ที่น่ารักมากๆอีกเช่นเคยนะคะ ที่ donate มาให้มิ้นเนาะ ก็ยังไงตอนนี้เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังซูเปอร์กอจีนกันต่อได้เลยค่ะ ซูซินเหมยคิดว่าเรื่องค่าธรรมเนียมในการโชว์วิญญาณอสูรเป็นเรื่องที่เหลวไหลมาก แต่เมื่อเห็นท่าทางอวดดีของหานเซินซูซินเหมยก็เลยเล่นด้วย วิญญาณอสูรกลายพันธุ์ใช่ไหม นี่เอาไป เรียกสัตว์เลี้ยงของคุณออกมาสิ ฉันอยากจะเห็นแล้วล่ะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงแบบไหน ถึงสมควรจะให้กินเนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์น่ะ ซูซินเหมยส่งวิญญาณอสูรกลายพันธุ์ให้หานเซินซึ่งเป็นวิญญาณอสูรที่ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเธอ หานเซินยิ้ม เนื่องจากพวกเขากล้าที่จะจ่าย หานเซินเอง ก็กล้าที่จะเรียกออกมาโชว์เหมือนกัน หานเซินเรียกล็อกเวิร์มเลือดศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีขนาดตัวใหญ่โตออกมา มันดูเหมือนกับรถบรรทุกสีทองขนาดใหญ่ ทั้งหมาหมิงจุ้นและซูซินเหมยถึงกับช็อก พวกเขาไม่เคยเห็นสัตว์เลี้ยงที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน เออพี่หาน นี่เป็นสัตว์เลี้ยงของคุณเหรอ มันเปลี่ยนร่างแล้วใช่ไหม มันคงจะต้องเป็นสัตว์เลี้ยงเลือดศักดิ์สิทธิ์แน่ หมาหมิงจุ้นประหลาดใจมาก
มันเป็นสัตว์เลี้ยงเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็จริง แต่มันยังไม่เปลี่ยนร่างนะ
หานเซินพูดอย่างสงบ ซูซินเหมยนิ่งเงียบ ขณะที่หมาหมิงจุ้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนเมื่อเห็นร็อกเวิร์มเลือดศักดิ์สิทธิ์ ปริศนาทุกอย่างคลี่คลายแล้ว แต่ความจริงที่ว่าหานเซินเลี้ยงสัตว์เลี้ยงด้วยเนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ยังทำให้พวกเขาช็อก หานเซินเป็นคนเดียวที่พวกเขาเคยเห็นว่าให้เนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์สัตว์เลี้ยงกิน
พี่หาน คุณจะกลับเมืองสตีลอาร์เมอร์ใช่ไหม
หมาหมิงจุ้นเริ่มชวนคุยอีกครั้ง
เปล่า ฉันได้ยินว่าแถวเมืองกลอรี่มีคนพบเต่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ ฉันเลยว่าจะไปดูมันหน่อย
หานเซินไม่ได้ปกปิดความจริงเลย
อ๋อ คุณมาล่าเต่าตัวนั้นเองงั้นหรอกเหรอ งั้นก็ง่ายมาก มันเข้าไปในภูเขาทองแดงน่ะ ซึ่งเป็นที่ที่พวกเราคุ้นเคยดี ให้พวกเรานำทางให้ไหมล่ะ
หมาหมิงจุ้นแนะนำพร้อมกับยิ้ม หมาหมิงจุ้นเชื่อว่าการได้เป็นเพื่อนกับคนที่แข็งแกร่งเป็นเรื่องที่ดี เขาเชื่อว่าหานเซินนั่นไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาสามารถเดินทางไปมาระหว่างเมืองได้ด้วยตัวคนเดียว แถมยังให้เนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์กับสัตว์เลี้ยงอีก หานเซินรู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน ถึงเขาจะหาข้อมูลในเน็ตมาพอสมควร แต่ภูเขานั้นใหญ่มาก ทำให้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาจะหาตำแหน่งของเต่าได้ ด้วยการที่มีคนนำทางเขาสามารถย่นระยะเวลาและหลีกเลี่ยงอันตรายได้ ยิ่งกว่านั้นหานเซินไม่ได้กังวลว่าหมาหมิงจิ้นและซูซินเหมยจะลอบทำร้ายอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้ใน God Sanctuary เขตหนึ่งไม่มีใครที่จะสามารถทำให้เขาบาดเจ็บได้ หมาหมิงจิ้นและซูซินเหมยนำทางหานเซินไปที่ภูเขาทองแดง ซึ่งนั่นก็ช่วยหานเซินประหยัดเวลาได้มาก เมื่อเห็นหานเซินกำลังขี่ทอร์นาโดวูฟ หมาหมิงจิ้นและซูซินเหมยก็รู้สึกแย่ขึ้นมาทันที แต่ยังไงพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะฆ่ามันได้อยู่แล้ว และพวกเขาก็ยังไม่สามารถหาคนอื่นมาช่วยได้ เพราะคนอื่นๆไม่มีปีกเลือดศักดิ์สิทธิ์ทำให้บินขึ้นมาบนเกาะลึกลับไม่ได้ ผ่านไปสองวันพวกเขาทั้งสามคนก็มาถึงภูเขาทองแดง ภูเขาลูกนี้มีสีเหมือนกับทองแดงจริงๆ ภูเขาลูกนี้ไม่ค่อยมีพืชขึ้นเท่าไหร่ แต่มันก็มีขนาดใหญ่และมียอดเขาหลายลูก ทำให้ไม่ง่ายที่จะหาตัวเต่าให้พบ แม้หมาหมิงจิ้นและซูซินเหมยจะคุ้นเคยทางก็ตาม แต่ยังไงทางที่พวกเขานำมาก็ดีกว่าการที่เดินหาอยู่คนเดียว หานเซินตามหมาหมิงจิ้นและซูซินเหมยลึกเข้าไปในภูเขา ไม่ถึงหนึ่งวันพวกเขาก็เห็นกลุ่มคนประมาณแปดคน ไม่นานกลุ่มคนพวกนั้นก็เดินเข้ามา ในบรรดาพวกเขามีคนที่อายุพอๆกับหานเซินพูดทักทายหมาหมิงจิ้น
เฮ้ยคุณมา คุณก็มาที่ภูเขาทองแดงนี่เหมือนกันเหรอ หรือว่าคุณเองก็สนใจเต่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ด้วย
แม้ชายคนนั้นจะยิ้ม แต่น้ำเสียงของเขาก็ดูไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่
คุณเจ้าพูดล้อเล่นอีกแล้วนะ พวกเขาน่ะกลุ่มกอรี่เพิ่งจะได้รับความเสียหายจากการต่อสู้ครั้งก่อน แล้วผมจะกล้ามาเสี่ยงอีกครั้งได้ยังไง ผมแค่พาเขามาดูมันก็เท่านั้น
หมาเมงจิ้นพูด เจ้ากู่มองหานเซินเขาถามพร้อมกับยิ้ม
ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นหน้าเพื่อนคนนี้มาก่อนนะ ก็แค่คนแปลกหน้าไม่จำเป็นต้องรู้จักกันก็ได้
หานเซินพูดและขี่ทอร์นาโดวูฟผ่านกลุ่มของพวกเขาไป
คุณมาขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ ผมคิดว่าเราควรต้องแยกจากกันแล้วล่ะ
หานเซินหันกลับมาพูดกับหม่าหมิงจิ้น แค่ดูก็รู้ว่าเจ้ากู่มาที่นี่เพื่อล่าเต่าแน่นอน และเนื่องจากหานเซินเองก็มาเพื่อล่ามันเช่นกัน พวกเขาก็เลยถือว่าเป็นคู่แข่งกัน สำหรับหานเซินตอนนี้เวลาเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆ และเจ้ากู่เองก็ไม่ใช่คู่แข่งที่คู่ควรสำหรับเขาด้วย คนอื่นๆในกลุ่มของเจ้ากู่เริ่มหัวร้อนขึ้นมาทันที พวกเขาต้องการจะหยุดหานเซินแต่เจ้ากู่ห้ามพวกเขาเอาไว้ เจ้ากู่จ้องมองหานเซินที่ขี่ทอร์นาโดวูฟออกไปและหันกลับมาถามหมาหมิงจิ้น
คุณมาเพื่อนของคุณดูจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก ฉันอยากจะรู้ว่าเขามาจากที่ไหน
เมื่อมองดูเห็นหานเซินขี่สัตว์อสูรออกไปหมาหมิงจิ้นก็ไม่พูดอะไรอีก แม้เขาต้องการจะเป็นเพื่อนกับหานเซินแต่มันก็ไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องไปมีเรื่องขัดแย้งกับเจ้ากู่ หมาหมิงจิ้นลังเลและบอกเจ้ากู่ว่าเขาพบหานเซินได้ยังไง กลุ่มกลอรี่ของหมาหมิงจิ้นกับกลุ่มของเจ้ากู่เป็นพันธมิตรกันอยู่ และเจ้ากู่เองก็เป็นคนสนับสนุนอาวุธโลหะแซดให้กับกลุ่มกลอรี่ หมาหมิงจิ้นก็เลยไม่กล้าที่จะขัดใจเจ้ากู่
เป็นแค่คนจากเมืองอื่น กล้าดียังไงมาพูดกับเราแบบนี้ฮะ ดูเหมือนมันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วสินะ
หลิวเฮยที่อยู่ข้างหลังเจ้ากู่พูดออกมาอย่างไม่พอใจ เจ้ากู่พูด
ถ้าเขาแค่มาดูเต่าก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่ถ้าเขามาทำอะไรที่ขัดกับพวกเราแล้วก็ เขาจะต้องตาย
หลังจากที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของหานเซิน เจ้ากู่ก็ลาหมาหมิงจิ้นและออกเดินทางหาเต่าต่อไป พวกเขาจะฆ่าหานเซินจริงๆเหรอ ซูซินเหมยถามอย่างเป็นกังวล
เธอก็น่าจะรู้จักพวกเขาดีนะ พวกเขาน่ะเป็นพวกนอกกฎ พวกเขาทำทุกเรื่องที่ตัวเองได้ประโยชน์ ถ้าหานเซินรู้ตัวก่อนก็คงดีสินะ
หมาหมิงจิ้นพูดพร้อมกับยิ้มอย่างขมขื่น หมาหมิงจิ้นรู้ดีว่าฝีมือการต่อสู้ของหานเซินนั้นสูงมาก แต่ถ้าต้องต่อสู้กับกลุ่มคนที่มีจีโนพอยต์สูงๆแล้วก็ ถึงหานเซินจะมีจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์เต็ม มันก็ยากที่จะรอดไปได้ มีมอนสเตอร์จำนวนมากในภูเขาทองแดง แต่หานเซินไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะล่า มอนสเตอร์ส่วนมากเป็นแค่ระดับสามัญและโบราณเท่านั้น แม้จะมีระดับกลายพันธุ์อยู่บ้าง แต่ก็ตัวโตใหญ่จนเกินไป ทอร์นาโดวูฟมีความเร็วที่น่าเหลือเชื่อมาก หานเซินไม่เคยเห็นมอนสเตอร์ที่วิ่งเร็วแบบนี้มาก่อน ไม่น่าจะมีมอนสเตอร์ตัวไหนที่ไล่ตามหมาป่าตัวนี้ทัน หานเซินไปตามทางที่หมาหมิงจิ้นบอกเอาไว้ และเขาก็ควบทอร์นาโดวูฟหาไปรอบๆ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาโชคดีหรือไม่ ก็เพราะว่าความเร็วที่น่าตกใจของทอร์นาโดวูฟทำให้หานเซินพบเจ้าเต่าตัวนั้นภายในหนึ่งวัน เต่าตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่มากจนสะดุดตาคน มันกำลังปีนขึ้นไปบนภูเขาทองแดง แม้เนินมันจะชันมาก แต่เจ้าเต่าสีดำก็ปีนขึ้นไปด้วยความเร็วสูง หานเซินยังไม่รีบบุกเข้าไป เขาตัดสินใจที่จะมองดูมันให้ละเอียดก่อน บนหัวของมันนั้นมีเขาอยู่สองเขา และขาทั้งสี่ของมันก็ปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีเขียวแก่ ผ่านไปไม่นานเต่าก็เกือบจะปีนถึงยอดเขาแล้ว น่าแปลกที่ภูเขาทองแดงแทบไม่มีต้นไม้ขึ้นเลย แต่บนยอดเขากลับมีผลไม้ที่เขียวชอุ่มอยู่ ต้นผลไม้ที่ว่ามีความสูงเกือบสิบห้าฟุต และมีดอกสีขาวๆอยู่เต็มต้น แม้ดอกไม้จะดูสีจางๆ แต่ผลของมันนั้นแดงเหมือนกับทับทิมที่เปล่งประกายเลยทีเดียว และเมื่อเต่าไปถึงต้นไม้มันก็ยืนด้วยขาหลังและใช้ขาคู่หน้ายันต้นไม้เอาไว้ จากนั้นมันก็ยืดคอของมันพยายามที่จะกัดผลไม้
เป็นเพราะว่ามันต้องการกินผลไม้มันเลยขึ้นมาจากทะเลงั้นเหรอ
หานเซินรู้สึกประหลาดใจ ตอนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนรัฐหานเซินได้เรียนรู้มาว่าพืชใน God Sanctuary ไม่ควรกินเป็นอันขาด โดยเฉพาะผลและว่าราก บางทีอาจจะเพราะความแตกต่างระหว่างยีนของพืชกับมนุษย์ ทำให้เวลากินจะมีผลร้ายมากกว่าประโยชน์ ซึ่งมันก็มีพืชที่กินได้อยู่เช่นกัน แต่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นถึงจะบอกได้ ในยุคนี้ไม่ค่อยมีคนกินพืชเพื่อทดสอบแล้ว การที่ไม่สามารถนำเอาเทคโนโลยีมาใช้ใน God Sanctuary ได้ เลยทำให้ไม่ค่อยมีการทดสอบว่าพืชชนิดไหนกินได้บ้าง ครั้งสุดท้ายในตอนที่พบกับสวีลู่เหยียนและคนจากหน่วยพิเศษกรีน พวกเขาติดอยู่บนเกาะวายุ และดูเหมือนว่าพวกเขาจะพยายามอยู่นานกว่าจะรู้ว่าพืชชนิดไหนกินได้บ้าง การที่เต่าสามารถกินผลไม้ได้นั้น ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะปลอดภัยสำหรับมนุษย์ เจ้าเต่าเขมือบใบไม้และดอกไม้สีขาวไปพร้อมกับผลไม้ด้วย ไม่นานผลไม้ก็หายไปทั้งต้น แต่ดูท่าทางเหมือนเจ้าเต่าจะยังไม่พอใจกับผลไม้แค่นี้ หลังจากกินเสร็จมันก็หันตัวอย่างช้าๆและเดินลงภูเขาไป ในขณะที่ฮันเซนกำลังตัดสินใจว่าควรจะเข้าไปทดสอบเจ้าเต่าตัวนี้ว่าเป็น monster ขั้นสุดยอดจริงหรือเปล่า เขาก็ได้ยินเสียงกลุ่มคนกำลังควบสัตว์อสูรเข้ามาจากระยะไกล หานเซินหันกลับไปดูและเห็นเจ้ากู่กำลังนำกลุ่มของเขาตรงมา เมื่อเห็นหานเซินและเต่าใบหน้าของเจ้ากู่ก็มืดมนมาทันที กลุ่มของเขาควบอสูรมาหาหานเซินและล้อมหานเซินเอาไว้ ขณะที่กำลังนั่งอยู่บนหลังเสือขนาดใหญ่ เจ้ากู่ก็พูดกับหานเซิน
แกต้องการที่จะอยู่หรือตาย ถ้าฉันตอบว่าต้องการอยู่ หรือตอบว่าต้องการตายแล้วมันจะเป็นยังไง
หานเซินถามกลับอย่างสงบ
ถ้าแกต้องการตายพวกเราก็จะฆ่าแกทิ้งซะตรงนี้เลยไงล่ะ
เจ้ากู่ขู่หานเซิน
แต่ถ้าแกต้องการจะอยู่ แกก็ต้องยอมให้พวกเราจับตัวและส่งออกจากภูเขาทองแดงซะ
หานเซินไม่ได้รู้สึกหัวร้อนอะไรกับคำพูดของเจ้ากู่ เพราะคนพวกนี้ไม่มีค่าพอที่จะทำให้เขามีอารมณ์ได้ เขามองเจ้ากู่และยิ้ม
ไม่คิดจะขอบคุณยังไม่พอ แต่นายยังคิดจะฆ่าคนที่ทำประโยชน์ให้นายอีกเหรอ ไอ้หนุ่ม แกกำลังพูดเรื่องอะไรวะ แกทำประโยชน์อะไรพวกเราตอนไหน ถ้าอยากจะทำประโยชน์นักก็ลองเลียรองเท้าให้พวกเราสิ
หลิวเฮยหมดความอดทนแล้วเขาชี้นิ้วไปที่หานเซิน หานเซินไม่ได้ตอบโต้อะไร เขายังพูดต่ออย่างสงบ
พวกนายไม่รู้หรอว่าฉันทำอะไรที่เป็นประโยชน์ให้กับพวกนายบ้าง อะไรล่ะ
เจ้ากู่ขมวดคิ้ว ตอนนี้เขาก็หมดความอดทนแล้ว พวกเขาพร้อมฆ่าหานเซินตลอดเวลา หานเซินยังคงสงบเยือกเย็น ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้กลัวคนพวกนี้เลยแม้แต่น้อย เจ้ากู่หันไปมองคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขา คนพวกนั้นมองไปรอบๆ และไม่พบว่ามีใครดักซุ่มอยู่ ที่นี่มีแค่หานเซินคนเดียวเท่านั้น หานเซินถอนหายใจและพูด
ประโยชน์ที่ฉันทำให้พวกนายก็คือการไว้ชีวิตพวกนาย แค่ฉันยังไม่ฆ่าพวกนายก็ถือว่าช่วยพวกนายได้มากแล้ว แทนที่จะตอบแทนนายกลับพยายามจะฆ่าฉัน แล้วจะให้ฉันคิดยังไงอะฮะ ไอ้เวรเอ้ย
กลุ่มของพวกเขาระเบิดความโกรธออกมาทันที พวกเขาพุ่งเข้าไปใส่หานเซินพร้อมกับกวัดแกว่งอาวุธของพวกเขา แม้เจ้ากู่ไม่อยากจะฆ่าหานเซินเพราะหมาหมิงจิ้นบอกว่าเป็นเพื่อน แต่ในเมื่อโดนยั่วถึงขนาดนี้แล้ว เจ้ากู่ก็เรียกหอกวิญญาณอสูรออกมาและแทงไปที่หานเซินทันที เมื่อเห็นอาวุธตรงเข้ามาหานเซินก็ยื่นมือไปที่หลัง และเอาหอกของบีเทิลไนท์ออกมา ด้วยการตวัดเพียงครั้งเดียวหอกของหานเซินก็ทำลายอาวุธทุกอันที่ระดับต่ำกว่าเลือดศักดิ์สิทธิ์ แม้อาวุธของเจ้ากู่และหลิวเฮยจะยังไม่พัง แต่พวกเขาก็แทบจะถืออาวุธต่อไปไม่ไหว เพราะมือของพวกเขาชาไร้ความรู้สึกไปหมดและมีเลือดไหลออกมา ทุกคนนั้นต่างก็ช็อก พวกเขาไม่คิดว่าหานเซินจะสามารถรับมือกับกลุ่มคนที่มีอาวุธครบมือด้วยการตวัดหอกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ตอนนี้แค่มองไปยังคนที่กำลังนั่งอยู่บนหลังของหมาป่าสีเงิน พวกเขาก็กลัวหัวหดกันหมดแล้ว แต่หานเซินไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะดูพวกเขายืนอึ้ง หานเซินแทงหอกที่ใส่พลังหมุนไปยังคนที่อยู่ใกล้ๆเขาในทันที คนคนนั้นรีบเรียกโล่วิญญาณอสูรขนาดใหญ่ออกมา และใช้มันป้องกันหอกของหานเซิน โล่นี้มีขนาดใหญ่และหนักกว่าหอกของหานเซินมาก แม้แต่อาวุธวิญญาณอสูรก็ยากที่จะทำอะไรมันได้ แววตาของคนที่ถือโล่แสดงความมุ่งร้ายออกมาอย่างชัดเจน เห็นได้ชัดว่าเขาต้องการจะใช้โล่ฟาดหอกของหานเซิน หานเซินยิ้มเมื่อหอกของเขาปะทะกับโล่ ใบหน้าของคนที่ถือโล่ก็เปลี่ยนเป็นช็อกทันที เนื่องจากว่าหอกของหานเซินมีพลังที่มหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ เคร่ง หอกยาวของหานเซินเหมือนสว่าน มันเจาะทะลุโล่วิญญาณอสูรด้วยพลังหมุนที่รุนแรง และแทงทะลุหน้าอกของคนที่ถือโล่ คนที่ถือโล่นั้นมองหอกที่ปักอยู่ที่หน้าอกอย่างตกตะลึง คนอื่นๆที่เหลือเริ่มกลัวตายขึ้นมาบ้าง พวกเขารู้ว่าโล่อันนี้เป็นโล่ระดับท็อปในหมู่โล่วิญญาณอสูรกลายพันธุ์ แม้จะเป็นอาวุธเลือดศักดิ์สิทธิ์ก็ยังแทงทะลุมันไม่ได้ แต่ทว่าหอกของหานเซินกลับแทงทะลุโล่และคนในเวลาเดียวกัน หานเซินยังไม่หยุดแค่นั้น เขาดึงหอกออกมาและแทงไปที่อีกคนที่อยู่ข้างๆ
ไอ้ตัวเล็กหนีแล้ว
เจ้ากู่ตะโกนเตือนชายที่กำลังจะโดนหานเซินแทง เจ้ากู่รีบยกหอกของเขาขึ้น และพยายามสกัดการโจมตีจากหานเซินเพื่อช่วยชีวิตชายคนนั้น หลิวเฮยคำรามออกมาและใช้ขวานของเขาฟันไปที่หานเซิน คนอื่นๆที่เหลือเองก็เรียกอาวุธวิญญาณอสูรออกมาโจมตีใส่หานเซินเช่นเดียวกัน ชายคนที่ถูกเรียกว่าไอ้ตัวเล็กเปลี่ยนร่างเป็นลิง และกระโดดถอยออกจากหานเซิน แต่ทว่าหอกของหานเซินนั้นก็เร่งความเร็วขึ้นในทันที และแทงทะลุร่างของชายคนนั้นกลางอากาศ ซึ่งหานเซินยังมีเวลาที่จะปัดป้องการโจมตีที่เข้ามาอีก การเคลื่อนไหวของหานเซินดูไหลลื่นและเฉียบขาดมาก
แค่ไม่ฆ่าพวกนาย ก็ทำประโยชน์ให้เยอะแล้ว
พวกเขานึกถึงคำพูดของหานเซินขึ้นมาในทันที แต่มันก็สายเกินจะแก้ไขอะไรได้แล้ว หานเซินนั้นเหมือนอพอลโล ไม่ว่าจะผ่านไปที่ไหนชีวิตของคนที่อยู่ตรงนั้นก็จะถูกช่วงชิงไป
แยกกันหนีไปคนละทาง ไม่งั้นพวกเราทั้งหมดจะต้องตายอยู่ที่นี่
เจ้ากู่หันหลังและควบสัตว์อสูรหนีอย่างไม่คิดชีวิต เขาได้เห็นคนเก่งๆใน God Sanctuary เขตหนึ่งมามากมาย แต่ก็ไม่เคยเห็นใครแข็งแกร่ง ราวกับปีศาจอย่างหานเซินมาก่อน ถ้าเขาไม่เห็นสิ่งที่หานเซินทำด้วยตาตัวเอง เขาไม่มีทางเชื่อเลยว่า มีคนแบบนี้อยู่ใน God Sanctuary เขตหนึ่ง หานเซินควรจะเป็นผู้วิวัฒนาการแล้วมากกว่า เจ้ากู่เสียใจมากที่ตัดสินใจยั่วยุหานเซิน แต่ทว่าตอนนี้สิ่งที่เขาสามารถทำได้ก็คือ แค่หนีให้สุดชีวิตก็เท่านั้น เขาไม่กล้าแม้แต่จะคิดแก้แค้นด้วยซ้ำ กลุ่มของพวกเขาแตกกระจายหนีไปคนละทิศคนละทาง พวกเขาตัดสินใจหนีโดยไม่คิดจะหันกลับมามองหานเซิน เสียงกรีดร้องนั้นดังไปทั่วหุบเขา เจ้ากู่หน้าซีดเผือก เขาหันหลังกลับไปดูและเห็นชายบนหลังหมาป่าสีเงิน กำลังถือหอกสีดำอยู่ และเขาฆ่าคนไปแล้วหกคน จากนั้นก็กำลังจะพุ่งเข้าไปเล่นงานหลิวเฮย ซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ตรงนั้นถ้าไม่นับตัวเขาเอง เจ้ากู่รู้สึกกลัวมาก เขาเตะสัตว์อสูรของเขาอย่างบ้าคลั่งเพื่อให้มันรีบวิ่งหนีไปไวๆ ฮันเซนนั้นเป็นปีศาจ เขาฆ่าคนหกคนไปแล้วในชั่วอึดใจ พวกเขาทุกคนล้วนแต่มีประสบการณ์ใน God Sanctuary อย่างโชกโชน และพวกเขาทั้งหกคนมีฝีมือพอที่จะต่อกรกับผู้ถูกเลือกได้เลย แต่กระนั้นเมื่ออยู่ต่อหน้าปีศาจที่ถือหอกสีดำพวกเขาก็ตายในชั่วพริบตา เจ้ากูตัวสั่น หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้นเมื่อได้ยินเสียงร้องของคนที่เจ็ด ตอนนี้เหลือแค่เขาแล้ว เขาวิ่งหนีมาได้แค่สามสิบฟุตเท่านั้นด้วยอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ ขณะที่เพื่อนของเขาอีกเจ็ดคนถูกฆ่าไปแล้ว เจ้ากูจินตนาการไม่ออกเลยว่าหานเซินนั้นเก่งกาจแค่ไหน เจ้ากูเร่งควบอสูรของเขา และเขาคิดว่านี่เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะรอดชีวิต เพราะเขาหนีออกมาก่อน และยิ่งกว่านั้นวิญญาณอสูรที่เขาใช้ขี่อยู่ก็เป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นมันไม่ง่ายที่หานเซินจะไล่ตามเขาได้ทัน แต่ทว่าในระหว่างที่เจ้ากู่กำลังคิด เขาก็ได้ยินเสียงของหานเซินกำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เจ้ากู่หันหลังกลับไปดู หลังจากหันไปมองแขนขาของเขาก็อ่อนแรงในทันที เขาเห็นหมาป่าสีเงินกำลังวิ่งเข้ามาด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อมาก ในชั่วพริบตาชายหนุ่มที่สีหน้ายังคงสงบอยู่ ก็อยู่ห่างจากเขาเพียงแค่สิบฟุตเท่านั้น
ได้ได้โปรด
ก่อนที่เจ้ากูจะได้พูดอะไรหานเซินก็ควบทอร์นาโดวูฟผ่านเข้าไป พร้อมกับใช้หอกแทงทะลุหัวของเขา ทำให้เจ้ากูเงียบไปตลอดกาล หานเซินควบทอร์นาโดวูฟตามเต่าไปโดยไม่หันกลับไปมองซากศพที่นอนเกลื่อนกลาด คนพวกนั้นไม่มีค่าพอที่จะให้เขาหันกลับไปมอง สำหรับเขามันก็เหมือนกับการฆ่าไก่ตัวหนึ่งเท่านั้น แค่ไม่ฆ่าก็ถือว่าทำประโยชน์ให้แล้ว แต่อย่างไรก็ตามคนพวกนั้นไม่มีโอกาสเข้าใจความหมายของฮานเซิน และสองวันต่อมามีคนพบศพคนหลายคนในภูเขาทองแดง ซึ่งเป็นข่าวที่ทำให้คนทั้งเมืองกลอรี่ช็อก กลุ่มคนพวกนั้นเป็นที่รู้จักดีว่าเป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลในเมืองกลอรี่ แต่กระนั้นพวกเขาทั้งแปดคนก็ตายในภูเขาทองแดง แต่ละคนตายด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น และมันยากที่จะจินตนาการว่าพวกเขาถูกฆ่าด้วยวิธีไหน หลังจากที่ได้ยินข่าวหมาหมิงจิ้นและซูซินเหมยก็รีบออกจากเมืองไปดูที่เกิดเหตุทันที ใบหน้าของหมาหมิงจิ้นซีดทันที หลังจากที่เห็นร่างของคนที่ตาย เขาหันไปมองที่ซูซินเหมย ที่ใบหน้าซีดไม่ต่างจากเขา พวกเขาพอจะรู้ว่าใครจะเป็นคนฆ่าพวกเขาทั้งแปดคน พวกเขาจำได้ดีว่าข้างหลังของหานเซินมีอาวุธประเภทหอกยาว ซึ่งตรงกับรอยแผลของคนที่ตาย และกลุ่มของพวกเขายังตายในบริเวณที่เขาเป็นคนบอกให้หานเซินไปตามหาเต่าตรงนั้น
ซินเหมย อย่าพูดอะไรออกไปเด็ดขาดนะ
หมาหมิงจวินพูดออกมาอย่างช้าๆด้วยความกลัว ทุกคนในเมืองต่างก็คิดว่าพวกเขาคงจะถูกกลุ่มอื่นลอบทำร้าย แต่หมาหมิงจวินรู้ดีว่าเป็นฝีมือของหานเซินเพียงคนเดียวเท่านั้น แค่คิดถึงสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้น เขาก็รู้สึกเสียวสันหลังแล้ว ซูซินเหมยยังคงช็อกอยู่ เธอพยักหน้าและไม่ได้พูดอะไรออกมา เธอรู้สึกว่ายังดีที่เธอไม่ได้ไปทำอะไรให้หานเซินไม่พอใจบนเกาะลึกลับ ไม่งั้นเธอกับแฟนของเธอคงจะไม่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคนกับตอนนี้นะคะ รู้สึกว่ามินชอบตอนนี้มากนะ เพราะว่าพระเอกโชว์เทพแบบสุดยอดไปเลยนะคะ ตีทีเดียวตายหมดเลยนะคะ ก็โหดมากจริงๆ ก็ยังไงเดี๋ยวเอาไว้ฟังกันต่อที่ตอนหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับทุกการติดตามแล้วก็ทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันต่อที่ตอนหน้านะคะ